ครับเอาบรรยากาศสวยๆด้านบนหลังคานะครับ เอามาให้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่เขาใหญ่นะครับ ปากช่องนะครับนครราชสีมานะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งนะครับ แผงสี่ร้อยวัตต์นะครับจำนวนสิบแผงนะครับ บนหลังคา เป็นแผ่นเรียบนะครับของ เอส ซี จี นะครับ ด้วยการใช้อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ จะเป็นรางสำเร็จนะครับแล้วก็ขาเฉพาะนะครับ สำหรับ หลังคาแบบ ซี แพ็ค โมเนียหรือเป็น แผ่นเรียบนะครับของ เอส ซี จี แบบนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับมีแพลนที่ติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยลด ค่าไฟฟ้าหรือต้องการจะสำรองไฟไว้ใช้นะครับก็ลองติดต่อกับทีมงานตะวันโซลาร์เซลล์ของเราดูนะครับกับเบอร์โทรผมช่างหนึ่งนะครับศูนย์ เก้า หกนะครับ สอง หก ห้านะครับ สอง สี่ หก ห้าครับ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับ ติดต่อได้เลยครับสวัสดีครับ